จิ้มบักหอยเชอรี่ก่อนโลด ป๊า เดี๋ยวมื้อนี้ เอาตามันออกก่อนพี่น้องจ๋า บ่กล้ากินตามันพี่น้อง บางคนเขาเจ้าเพิ่นก็กินเด้อพี่น้องจ๋า ใส่กับตำบักหุ่งเผ็ดๆ พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ้า พี่น้อง มื้อนี้สิพามากินตำบักหุ่งแซ่บๆ บ้านๆ จ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ยพี่น้องได้หอยเชอรี่มานำจ้ะพี่น้อง มาแซ่บนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่ละมื้อนี้ <laughs> หาไม้จิ้มพี่น้องจ๋านี่ จิ้มบักหอยเชอรี่ก่อนโลด ป๊า เดี๋ยวมื้อนี้ เอาตามันออกก่อนพี่น้องจ๋า บ่กล้ากินตามันพี่น้อง บางคนเขาเจ้าเพิ่นก็กินเด้อพี่น้องจ๋า ใส่กับตำบักหุ่งเผ็ดๆ พี่น้องจ๋า กินกับผักบุ้งนา เข้ากันดีคักพี่น้องจ๋า ตำบักหุ่งแซ่บๆ เผ็ดๆ กับหอยเชอรี่ อ้วนอยู่เด้นี่พี่น้อง บ่จ่อยเด้นี่ ป๊า บักหอยนาเด้พี่น้อง จับอยู่นา พอดีครับพี่น้องจ๋า ตัวนี้คือแน่นแท้ ขี้มันพี่น้อง ขี้มันออกก่อน กินยากแต่ก็แซ่บพี่น้องจ๋า คุยกับตำบักหุ่งจั่งซี้ลูก ได้ปลาดุกทอดมานำ แซ่บพี่น้อง เข้ากันดีคักพี่น้องจ๋า ตัวนี้คือจ่อยแท้ เข้ากันดีเลยอะพี่น้อง หอยเชอรี่ หอยเชอรี่กับตำบักหุ่งแซ่บๆ ใส่กินจั่งซี้เลย แซ่บๆ นำกันพี่น้อง บ่ได้ตำมาหลายจ้ะพี่น้องจ้า มา ตัวนี้อ้วนแฮง คำนี้แซ่บๆ พี่น้องจ๋า แซ่บคักจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า